ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้นะผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยผมโอเคนะผมวันนี้เราอยู่กลางป่าเลยนะพี่น้องเนี่ยผม แต่สิ่งที่เราเจอคืออะไรรู้ไหมครับพี่น้องเราเจออะไรกันครับ
มะขามป้อมครับ
เราเจอมะขามป้อมนะผม จะเรียกว่าเป็นผลไม้ในป่าหรือว่าตามตลาดนัดก็ขายอยู่นะผมโอเคไปเดี๋ยวเราจะเก็บกินกันแล้วไปวันนี้เราอยู่กับใครครับเนี่ย
เช้าครับ แม่ครับผม
แม่ครับผมโอเคไปเนี่ยผมโอ้โหมันมีต้นไม้ที่ใหญ่มากเลยนะพี่น้องแบบนี้นะฮะ นี่ครับผม อันดับแรกนะผมเราก็ เนี่ยผม
จาวะ
ขึ้นไหม โอ้น่าจะไม่ไหวนะขึ้นไม่ไหวนะ
จาวะ
นี่ไง เดี๋ยวเราต้อง จะไว้ที่นี่ก่อนนะ <laughs> เนี่ยผม นี่ไงเฮ้ย นี่ไง
ดึงเลยดึงได้ครับดึงได้กินได้เลย
อันนี้สามารถกินได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
กินได้เลยครับผมสุกแล้วนะครับเนี่ย
ไหนครับ โอเคนะผมเดี๋ยวเราครับผมตอนนี้ผมได้มะขามป้อมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลองกินดูนะฮะ เปรี้ยวแบบขมๆนิดหน่อย รสชาติเป็นไง
ก็ เปรี้ยวได้ใจครับ
เปรี้ยวได้ใจนะผม โอ้โหกินทั้งลูกเลยเว้ย
อร่อยได้ใจเลยครับผม
อร่อยได้ใจเลยนะฮะมะขามป้อมโอ้โหถ้ากินน้ำเข้าไปนี่หวานใช่ไหมเนี่ยถ้ากินน้ำก็
อร่อยแบบดิจิตอลดิจิตอลครับผม
ดิจิตอลเลยนะฮะไป มาเอามาเก็บกินหน่อยดิ นี่ไง นี่ครับ ผมอยู่นี่เลยต้นมะขามป้อมจะมีรูปร่างแบบนี้นะพี่น้อง นี่ฮะ
ผ่านครับ
มะขามป้อม
แซ่บครับผม
แซ่บเนาะ
อร่อยมากเลยครับตอนนี้
อร่อยมากเลยนะ
ฟินครับฟิน
<laughs> เป็นไง
อร่อยครับอร่อยอร่อย เจ๊ก็ยังคือ
เดี๋ยวเราดู
มันเยอะลูก
เดี๋ยวเลยมีละชุดหน่อยเดี๋ยวได้ไหม
พูดเนี่ยพูดไปแล้วนะ
นี่ กู
เก็บมะขามป้อมนะผม
รวม
โอเคได้มาแล้ว นี่ไงแค่นี้พอเหรอพอไหม
พอแล้ว
มา
ทำไหมนี่ไหม
นี่คนเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
เออรักกันเนี่ย
ชาวคนเดียวก็หมดแล้วเนี่ย <laughs> ว่านะ
ไอ้เหี้ยมึงติดตาลูกไว้
เอาไหน
ติดตาลูกไว้
ปลาท่อนี่คือนาลุยป่านะพี่น้องสุดท้ายไม่เจออะไรเลย
แล้วมึงเอานี่
โอเค ไปไว้หน่อยเดี๋ยว
บัว บัว
โอเคโอเคเอาเลย
เฮ้ย สวยมากเพื่อน
อ่ะโอ้ยเท่
สวยเพื่อนไปยาวเลย
อ๋อ โอเคเป็นแบบนี้นี่เองมะขามป้อมทำไมมันหลงวะเนี่ย
เวลาสุกมันจะลุกง่ายครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายทุกคนนะครับผม
อ๋อ โอเคไหนกินสักอันหน่อยดิ เนี่ยผมมะขามป้อมนะฮะ ไป
นี่นะครับ
กินโชว์หน่อยนะ
อร่อยเป็นลักซอยครับผม
โอเคครับผมอ่ะตอนนี้ก็เนี่ยผมมะขามป้อมที่เราได้เก็บตอนช่วงเมื่อกี้ในป่าที่แล้วนะผมวันไอเนี่ยเรามาทำแบบนี้กินนะเนี่ยผมนี่เรียกว่าอะไรวะฮะ เรียกว่าอะไรนะ
ยำมะขามป้อม
นี่ยำมะขามป้อมนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันหน่อยนะฮะ เนี่ยผมอ่ะนี่คือมะขามป้อมนะพี่น้อง
จับไปครับ
อ่ะ แป๊บนึงฮะ
อร่อยครับผม
คือเผ็ดมากเลยนะตอนนี้ มะขามป้อมครับผม นี่ฮะ มา เผ็ดมากเลยพวกน้อง
มะขามป้อม ยำไว้นะครับผมอร่อยเลย แดดเธอนะคนเดียว <laughs> อร่อยครับ สุดยอดมาก
ยิ้มเลย
โอเคก็จะประมาณนี้ผมวิธีมาเก็บมะขามป้อมกินในป่ากันนะฮะเนี่ยผม คลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลากันไปแค่นี้นะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ